สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada นะครับ ช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอ หุ้นลาว VIP นะครับ ลาว VIP ของวันที่30พฤษภาคม2568นะครับลาว VIP ก็คือเลขจากประเทศลาวนะจะมีให้ชมทุกๆวันทุกๆวันเลยนะครับช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอให้ท่านผู้ชมได้ลุ้นลมเพื่อความบันเทิงทุกวันทุกวันเลยนะครับเอามาชมกันเลยนะครับเอาอันนี้ลาวสตาร์ไม่ใช่ลาว VIP ไม่เขียนชื่อผิดเหรอ เดี๋ยว ลาวสตาร์ว่าไง <coughs> ลาว VIP นี่0กับ1นะครับเน้นที่1นะ6331 1441 1551 1661 1771นะครับ0330 0440 0550 0660 0770นะครับจดไปนะครับชุดวินก็3456701นะครับประมาณนี้นะ จดทันเนาะครับตามนี้ก็แล้วกันนะครับก็ขอขอบพระคุณมากๆนะครับขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีนะครับแนวทางวันนี้ก็มีตามนี้